ค่ะสำหรับหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า เล่มนี้นะคะ ถือว่าเป็นหนังสือที่น่าสนใจมากๆนะคะ เนื่องจากในการเรียนการสอนในรายวิชานี้เป็นการยึดหลัก Project Based Learning สำหรับคำว่า Project Based Learn Project Based Learning เนี่ยนะคะเป็นการฝึกฝนให้เกิดทักษะการคิดการเรียนรู้ของน้องๆทุกคน ซึ่งเราจะเน้นย้ำให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ระหว่างการที่เราศึกษาในแต่ละบทเรียนนะคะสำหรับหนังสือเล่มนี้นะคะประกอบไปด้วยห้า หกบทด้วยกัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแต่ละบทนั้นมีเนื้อหาอะไรบ้าง เริ่มจากอันแรกนะคะ เป็นเรื่องของ our guest ส่วน unit ที่สองนะคะ our house housework unit ที่สาม our food and health ส่วน unit ที่สี่นะคะเป็นเรื่องของ to market unit five water and the last unit unit six around the world ทีนี้เรามาเริ่มกันที่ unit แรกนะคะ unit แรก Project หนึ่ง เอ เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับออยู่ในบทของ Our Guest นะคะ เรื่องแรกเลย Who am I นะคะ Who am I เขามีคำสั่งบอกว่า เดี๋ยวเรามาอ่านคำสั่งพร้อมกันนะคะ Match the pictures of the animal A to J to the word. Which animal have no match? อันนี้น้องๆสามารถเปิดฟังได้จาก ซี ดี ที่อยู่ข้างหลังหนังสือเล่มนี้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะลองอ่านให้ฟังแล้วเรามาช่วยกันดูนะคะว่าตัวอักษรที่อยู่ข้างล่างนั้นคู่กันกับคำศัพท์คำไหนนะคะ โอเคค่ะ เริ่มเลย Once upon a time there was a lion. Lion เป็นหมายเลขหนึ่ง He was the king of the forest. He called to all the animals. Oh, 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 come, come, come. The king wants you. เห็นไหมคะว่าเจ้าป่าคือสิงโตเนี่ยเป็นคนที่ดูแลสัตว์ต่างๆในป่าแห่งนี้ สิงโตบอกว่ามาเถิดสัตว์ทุกตัว The king wants you นะคะเราต้องการเจ้า น้องๆคิดว่า lion นะคะตรงกับหัวข้อไหนคะ ตัวอักษรไหนคะ lion คือข้อ A นั่นเองนะคะ lion ต่อมาค่ะ มาดูซิว่าสัตว์ตัวอื่นๆพูดว่าอะไรบ้าง The lion said, "We are big family. Be nice to each other. Let's play the buddy game." สิงโตบอกว่าพวกเราเป็น big family big family ก็คือครอบครัวขนาดใหญ่ ให้พวกเราทุกคนเนี่ย be nice to each other คำว่า be nice to each other ก็คือให้ดีต่อกันไว้นะคะ Let's play the buddy game หลังจากนี้เราจะมาเล่นเกมจับคู่หรือเกมคู่หูกัน จากในภาพเนี่ยนะคะก็จะมีสัตว์ต่างๆหลายชนิดเลย ซึ่งก็จะมีคำอธิบายลักษณะนิสัยของสัตว์แต่ละชนิดอยู่ ดูจากภาพนี้ค่ะ I like rabbits. I like rabbits. สัตว์อะไรคะที่ชอบกระต่าย ดูจากหน้าตาแล้วเนี่ยน้ำลายหยดขนาดนี้ไม่น่าจะชอบเล่นใช่ไหมคะ น่าจะชอบกินกระต่าย ตัวนี้คือ a fox นั่นเอง a fox นะคะ เราใส่ C ลงไปที่ a fox นะคะ C อยู่ที่ a fox ข้อ B เห็นไหมคะ ตัวนี้คือ คืออะไรคะ An elephant ออกเสียงว่า elephant นะคะ อันนี้คือ B โอเค The fox, the elephant, the, three, uh, the zebra, the rabbit, the giraffe, and the cheetah asked, all animals asked, "What's the buddy games?" ยังคงสงสัยกันอยู่ว่า buddy game คืออะไรนะคะ เราก็ไปดูกันต่อ สัตว์ตัวไหนเป็น buddy กับสัตว์ตัวไหนบ้าง I'm afraid of the fox. I'm afraid of the fox. ฉันกลัวสุนัขจิ้งจอกนะคะ ฉันกลัวสุนัขจิ้งจอก ตัวนี้น่าจะเป็นหูยาวๆแบบนี้คือกระต่ายนะคะ ข้อ E กระต่ายนั่นเอง ส่วนตัวนี้ดูท่าทางจะขี้อายเล็กน้อยอ่า Don't be afraid, you'll be alright. สัตว์ตัวนี้ปลอบใจกระต่ายว่า Don't be afraid, you will be alright แปลว่าอย่ากลัวไปเลย คุณจะไม่เป็นไร คุณจะปลอดภัยนะคะ เห็นแบบนี้คือม้าลายนั่นเอง ม้าลายภาษาอังกฤษเรียกว่า zebra zebra นะคะ เพราะฉะนั้นข้อ F นะคะ หมายเลขสี่ zebra ก็คือข้อ F นั่นเอง ส่วนตัวนี้ค่ะ คอยาวๆ คอยาวๆตัวนี้คือ giraffe นะคะ giraffe ข้อ D ส่วนอันนี้ค่ะ cheetah นะคะ a cheetah ก็คือข้อ G โอเคค่ะ จบแล้วสำหรับ exercise project หนึ่ง เอ นะคะ ค่ะสำหรับกิจกรรมเมื่อกี้ที่สิงโตบอกว่าเดี๋ยวเรามาเล่น The Buddy Game กัน มาดูในหน้า สี่ นะคะ Buddy Game คืออะไร ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราลองมาอ่านหน้า สี่ และหน้า ห้า ด้วยกัน แล้วก็ลองเดาดูสิคะว่า Buddy Game เล่นอย่างไร โอเคค่ะ The lion said, "Pick a name. That's your buddy's name." สิงโตพูดว่าให้ทำไมคะ pick a name ก็คือให้หยิบหยิบชื่อขึ้นมา นั่นแหละคือชื่อของ your buddy คำว่า buddy ก็คือเพื่อนคู่หูนะคะ Be nice to him or her, but don't let him or her know who you are. เขาบอกว่าให้ be nice นะคะ ก็คือทำตัวดีกับเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือเป็นชาย แต่ข้อห้ามที่สำคัญก็คือต้องไม่ให้เขารู้ว่าเราเป็นใครนะคะ The fox, the elephant, the zebra, the rabbit, the giraffe, and the cheetah went home. All the animals went home. สัตว์ทุกตัวนั้นก็กลับบ้านไป มาดูกันสิคะว่าหน้านี้ในหน้า ห้า นะคะ The fox looked at the name. It was Betty Rabbit. Then he cried. สุนัขจิ้งจอกเนี่ยก็ดูไปที่ชื่อที่เขาได้จับขึ้นมาได้ สรุปก็คือสุนัขจิ้งจอกได้ Betty Rabbit เป็น buddy นั่นเอง สุนัขจิ้งจอกก็เลยบอกว่า I want to eat her. Now she's my buddy and I have to be nice to her. สุนัขจิ้งจอกเกิดอาการเสียดายมากๆเลย เพราะว่าจริงๆ แล้วสุนัขจิ้งจอกนั้นต้องการจะกินกระต่ายน้อยตัวนี้นะคะ แต่ตอนนี้กระต่ายน้อยกลายมาเป็น buddy ของสุนัขจิ้งจอกไปเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นตามคำสั่งที่คำสั่งที่สิงโตบอกก็คือต้อง be nice นะคะ be nice ก็คือให้ดีต่อกระต่ายน้อยตัวนี้นั่นเอง ทีนี้ค่ะ เรามาดู grammar ของ unit ที่ หนึ่ง Our Guest นะคะ เป็นเรื่องของ um, adjective นะคะ เป็นเรื่องของ adjective อย่างที่เราได้เรียนมาในหนังสือเล่มก่อนๆเนี่ย part of speech ในภาษาอังกฤษแบ่งออกเป็น แปด ชนิดด้วยกัน adjective ก็เป็นหนึ่งใน part of speech นั้นๆนะคะ part of speech ก็คือส่วนต่างๆของคำพูดนั่นเองอไม่ว่าจะเป็น noun, verb, pronoun, adverb, adjective แล้วก็ preposition นะคะ interjection หรือ conjunction แปด ชนิดด้วยกัน ในบทนี้เราจะพูดกันถึงเรื่องของ adjective นะคะ การ add ก็คือการเพิ่มนะคะ adjective คือคำคุณศัพท์ในภาษาไทยนั่นเอง คำคุณศัพท์ทำหน้าที่อะไร คำคุณศัพท์นะคะจะใช้ทำหน้าที่ขยายคำนามหรือคำสรรพนามนะคะขยายคำนามหรือสรรพนาม หนูหนูดูในตารางนะคะ หนูหนูดูในตาราง คำนามนะคะจะอยู่ด้านหลังสุด คำนามที่เราต้องการจะขยายเนี่ยที่เราต้องการจะขยายจะอยู่หลังสุดนะคะ ตามมาด้วย ลักษณะนามอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการบอกความสวยงาม ขนาดรูปร่างหรือสี สูงต่ำดำขาวเตี้ยอ้วนต่างๆ เหล่านี้คือ adjective หมดเลยนะคะ สังเกตดูลักษณะการวาง adjective นะคะ ลักษณะการวาง adjective เราจะวาง adjective ตัวที่เป็นจริงมากที่สุดไว้ติดกับคำนามตัวนั้น ตัวที่เราต้องการขยายนะคะ อีกหนึ่งครั้งค่ะ เราจะวาง adjective ตัวที่เป็นจริงที่สุดไว้ติดกับคำนามตัวที่เราต้องการขยายนะคะ เช่น เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างค่ะ I เป็นประธานใช่ไหมคะ I have got คำว่า have got แปลว่ามีนะคะ เหมือนกันไม่ว่าเราจะใช้คำว่า have คำเดียวก็ได้ หรือจะใช้คำว่า have got ก็แปลว่ามีเหมือนกันนะคะ I have got a long white tail กระต่ายบอกว่า I have got a long white tail ในประโยคนี้มี adjective อยู่ด้วยกัน สอง ตัว นั่นคือคำว่า long ที่แปลว่ายาวนะคะ เป็น adjective ที่ใช้บอกขนาด ส่วน white นะคะคำนี้อ่านว่า white แปลว่าสีขาว เป็น adjective ที่ใช้บอกสีนะคะ สังเกตว่าขนาดกับสี สีเนี่ยมีความเป็นจริงมากกว่า ทุกคนเห็นพ้องต้องกันว่าอันนี้คือสีขาวแน่นอน แต่ความยาวเนี่ยขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลด้วยว่าจะอธิบายคำคำว่ายาวของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ He has got beautiful long curly hair. He has got beautiful long curly hairs. เป็นไงคะ ผู้หญิงคนนี้เด็กผู้หญิงคนนี้มีผมหยิกยาวสวยงามใช่ไหมคะ มีผมหยิกยาวที่สวยงามนะคะ ลักษณะของผมที่เป็นผมหยิกนะคะ แล้วก็ยาว และความสวยงาม การที่เราจะบอกว่าผมใครสวยไม่สวยก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนด้วยใช่ไหมคะ It has got um, it, it has got beautiful big sharp black horns. It has got beautiful big sharp black horns. ควายตัวนี้เป็นไงคะ มีเขา horn นะคะ แปลว่าเขาสีดำแหลมคมใหญ่โตด้วยใช่ไหมที่สวยงามนะคะ อีกหนึ่งครั้งนะคะ ครูจะทวนว่า นี่ข้อ B เขาถามว่า why do we say a long white tail? ทำไมเราทำไมเราถึงไม่พูดว่า a white long tail อย่างที่อาจารย์ได้พูดไปข้างต้นนะคะ เราจะใช้ adjective อธิบายคำนาม ซึ่ง adjective ที่มีความเป็นจริงมากที่สุด จะถูกวางไว้ติดกับคำนามตัวที่เราต้องการขยายมากที่สุดนะคะ อะไรที่มันเป็นความคิดเห็นจะถูกนำเอามาไว้ข้างต้น ส่วนอะไรที่มันเป็น fact หรือเป็นความจริงจะถูกวางติดกับคำนามนะคะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการออกเสียงตรงนี้นิดนึงนะคะ Let him know, let him know เสียงตัว h นะคะ ออกเสียงว่า h นะคะ ออกเสียงว่า h นะคะ เดี๋ยวจันพาอ่านนิดนึง Let him know, let him know. Write his name, write his name. Help her, help her. Tell him, tell him. Where's he, where's he? Take her home, take her home. สังเกตว่าเราจะไม่ค่อยได้ยินเสียงตัว h ใช่ไหมคะ เดี๋ยวในบทถัดไปอาจารย์จะบอกว่าตัว h นี้หายไปไหน